มาส่องทุเรียนครับผม ใต้แสงจันทร์เห็นแสงจันทร์ไหมฮะ <laughs> มาดูนิดนึงครับผมกลางคืนมันมีอะไรมีสัตว์อะไร มันมีตัวอะไรเนี่ยเพื่อนนี่ มันเฝ้าทุเรียนให้เนี่ยหืม ยอดเดินดีผมได้แดด ทุเรียนชอบแดด ดูดิเดินแตกเขียวปึ๊ดเลยจากต้นที่ไม่สวยนะ สวยเฉยเลยต้นนี้ แตกดีมากต้นนี้ ต้นละยี่สิบห้าบาท ดูดิโหยต้นนี้สวยกว่าเพื่อน แตกดี ต้นขี้เหร่นะต้นงอๆต้นละยี่สิบห้าบาทสองทุเรียน รับสองทุ่ม โอ้ต้นนี้ก็เริ่มแล้วผม ต้นนี้ยกโคกใหม่เนาะย้ายมา แตกรอบสองเริ่มแตกรอบสองรอบแรกไปแล้ว ตามสภาพผม ต้นเล็กๆน้อยๆต้นไม่ใหญ่ครับ ตามสภาพช่วงนี้ใบเขานอนเนาะ ส่องทุเรียนครับผมมาส่องทุเรียนต้นนี้เป็นไงครับผม ต้นนี้ก็ดูดิ อืม ประมาณนี้ครับแตกแตกรอบสองกันเริ่มแตกรอบสองกัน รอบสองแตกกิ่งข้างกิ่ง มันเป็นกิ่งกระโดงเนาะกิ่งกระโดง มันในรถเนี่ย นี่ประมาณนี้ผม คุมไว้คุมแดดคุม ต้นกล้วย ไปต้นกล้วย ต้นนี้ที่ยกโคก ย้ายมาเริ่มแตกแล้วครับเนี่ย เริ่มแตกแล้วนะครับผม ต้นที่ยกโคกนะ เริ่มแตกแล้ว เนี่ยเริ่มแตกแทง แทงดอกแทงยอดแล้วเนี่ย ยกโคกใหม่ที่มันไม่เดินนะครับผมยกโคกใหม่ ยกโคกให้สูงเนาะ แรกปลูกปลูกเพียงดินปลูกตามปกติ ก็เลยยกโคกใหม่ ตอกล้วยตัดทิ้งแล้วไม่ให้อยู่แล้วไม่เอากล้วยแล้ว <laughs> อันนี้ตอบ้านครับผมทุเรียนบ้าน สวยครับ ปลูกสองแบบเนาะปลูกแบบใช้เอาตอบ้านมาปลูก รอแล้วรอรอทับกิ่งมันโตกันค่อยจะทับกิ่งเอาสแลนแบบนี้นะผมสแลนกลางฝั่งเดียวเพราะแสงแดดมันสี่สิบห้าองศาครับปีนี้ โอ้อันนี้ก็เริ่มครับผม รอบสองแล้วเนี่ยแตกยอดยอดสองต้นเล็กๆครับผม ใบเก่ายังอยู่ครบ ใบนี่ เค็มปุ๋ยนิดนึงใส่ปุ๋ย อย่าไปใส่ปุ๋ยเด้อใครปลูกทุเรียนอย่าไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เด้อ ตายเพราะปุ๋ยครับผม ใส่ได้แต่อินทรีย์ผมอินทรีย์อินทรีย์เคมี ปุ๋ยเคมีจะไปใส่นะครับอย่าไปหอบปุ๋ยหาอะไรใส่ น้ำก็อย่าไปลดเยอะครับผม นี่ผมยังไม่ลดน้ำเลยหลายวันแล้วเนี่ย <laughs> ไปทำงานไม่ได้ลดเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดมัน แต่ข้างล่างมันชุ่มนะครับผมผมจะ ขุดให้ดู มันมันชุ่มขนาดไหน ถ้าขุดเนี่ย ดินยังชุ่มนะนี่ดินยังชุ่มเลยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดินยังชุ่มอยู่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำแล้วมากมายนะครับผม เห็นไหมดินเห็นดินไหมฮะดินยังชื้นอยู่เลย ใบไผ่คุมรดผมรดไม่ถึงสองสามขันครับผมต้นนี้รดสามขันไม่ได้รดเยอะเลย สาเหตุทุเรียนตายรดน้ำเยอะครับผม เนี่ยแตกรอบสองผมนี่ก็เริ่มแตกแทงยอดครับผมรุ่นเดียวกันนะฮะ นี่สแลนผมแบบ ไม่ต้องทำอะไรมากสแลน ต้นเล็กๆครับผม สั่งต้นยี่สิบห้าบาทจากใต้ ฝั่งนี้เป็นมูซันคิงย้ายมาจากฝั่งนู้นครับสามต้น แตกแล้วครับเนี่ยแตกยอดแล้วเนี่ย แทงยอดใหม่ได้ยอดใหม่ครับ อันต่อป่าย้ายมาจากฝั่งนู้นสามต้น ฝั่งนู้นมันไม่มีแดด ป่ากล้วยหนา ทางที่ดีผมย้ายมาเลย <laughs> ผมยกโคกมาเลย ยกมาใหม่เลย อ่าแทงยอดใหม่ให้ให้ใบใหม่เนาะมันเหลืออยู่ใบเดียวผมเหลือใบเดียว ใบเก่าเหลืออยู่ใบเดียวเนี่ย เนี่ยเริ่มแทงแตกใหม่ครับผมยกโคกมาใหม่ยก ต้นที่มีปัญหา ใกล้จะครบเดือนแล้วมันแตกยอดแล้วเนี่ยแทงยอดแตกยอดใหม่ สาเหตุที่มันเป็นโรคเพราะฝั่งนู้นมันไม่มีแสงแดดใส่น้ำเยอะ ถ้าเค็มปุ๋ยด้วยครับผมเค็มปุ๋ย อย่าไปใส่ปุ๋ยครับผม คุมโคนอย่างเดียวรดน้ำขันสองขันเอง ต้นนี้ก็ไม่ได้รดหลายวันแล้วเนี่ย การพลาดคือเอาต้นต้นบ้าน มาแซมด้วยครับต้นบ้านต่อบ้านถ้าไม่ไงไม่ถ้าต้นนี้ไม่ได้ก็ เอาต่อบ้านเลยประมาณนั้นเออดันมาอีกมูซันคิงดันติดเฉยเลยทนจริงครับผมมูซันคิง เนี่ย ต้นมันแก่แล้วครับต้นพันธุ์ตัวนี้มันแก่ ย้ายไปฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นสามต้นย้ายไปฝั่งนู้นต้นนึงย้ายไปฝั่งนี้ต้นนึง ป่ากล้วยมันมันรกไปป่ากล้วยมันหนาทึบขึ้นบังแสงแดดหมดเลยครับ ทุเรียนชอบแดด ประมาณนี้ผม นี่ถังน้ำผม <laughs> สี่วันลดได้หมดพอดีสี่วัน พรุ่งนี้ต้องตักใส่ใหม่ ไม่ได้ลดเยอะครับผม